ความคิดคือคลื่นพลังงานที่สร้างชีวิต คุณอาจไม่เคยรู้ ทุกความคิดที่คุณปล่อยออกไป ไม่ได้หายไปไหน แต่มันสั่นสะเทือนออกเป็นคลื่นพลังงานที่กระทบต่อสนามจักรวาล จักรวาลไม่ฟังคำพูดคุณ แต่มันตอบสนองต่อพลังงานที่คุณเปล่งออกมา เพราะความคิดคือเจตจำนงของจิต เมื่อมันถูกคิดซ้ำ มันกลายเป็นความเชื่อ เมื่อเชื่อ มันกลายเป็นแรงถ่วงพลังงาน และพลังงานนั้นจะดึงดูดเหตุการณ์ที่สอดคล้องเข้ามาในชีวิต นี่ไม่ใช่กฎลอยๆ แต่มันคือกฎควอนตัม พลังงานไม่ตาย มันแค่แปรสภาพ และความคิดของคุณคือผู้กำหนดว่าชีวิตจะสร้างหรือทำลาย ถ้าคุณยังไม่ตื่นรู้ คุณจะเป็นเหยื่อของความคิดตัวเอง แต่ถ้าคุณรู้ทันความคิด คุณคือผู้ควบคุมพลังงานจักรวาลในตัวเอง ตื่นรู้ แล้วคุณจะเห็นว่าทุกสิ่งเริ่มต้นจากภายในจิต ไม่ใช่โชค ไม่ใช่กรรม แต่คือเจตจำนงของจิตที่เปล่งออกมาเป็นคลื่นแห่งชีวิต